ได้ใช้หลักธรรมของพระพุทธศาสนา นะประคับประคองจิตใจ นะให้เป็นคนดี อยู่ในศีลในธรรม นะเดินทางไปในทางที่ดี นะก็จะเป็นตัวอย่าง กับบุคคลรุ่นหลังด้วย นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ขอ นะเข้าแถว นะไปกราบขอพร นะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเดินเที่ยวชม ให้ครบทั้งห้าจุดห้าสถานที่ นะจึงจะได้ชื่อว่ามาถึงวัดศรีอุทุมพร แล้วก็ นะมีโอกาส นะที่จะ มาเยี่ยมชมอุโบสถ ลอยฟ้าเสาต้นของทางวัดศรีอุทุมพร คุณโยมจะไม่ผิดหวัง นะถ้าใครได้ขึ้นไป นะเยี่ยมชมทั้งสองชั้น นะก็ลองขึ้นไปเยี่ยมชมด้านบนก่อน นะด้านบน นี้ถ้าเราดูอยู่ด้านล่างก็จะเห็นเป็นเจดีย์ วิหารรถมีอยู่สิบหกองค์ด้วยกัน มีอยู่สิบหกองค์ อุโบสถอันที่สองด้านบน แล้วก็ยังมีหลวงพ่อเศรษฐีอันพิมพ์ใหญ่ ก็จะ อยู่ด้านบนเช่นเดียวกัน ให้คุณโยมได้ไปกราบไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภ ขอสิ่งดีๆขอกิจการงานดีๆให้ สำเร็จลุล่วงไปตามความ คุณ ของพระพุทธศาสนา ให้ระลึก ถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่ได้สั่งสอนเราให้เราเป็นคนดี พาลูกพาหลานมาวันนี้ ก็ลองขึ้นไป ด้วยลวดลาย อันวิจิตรบรรจง ที่ นะ ปั้นทำมาจากงานปั้นมือ นะค่อยๆนะทำทีละนิดทีละหน่อยนะจนกลายเป็นนะลวดลายไทยนะที่มีความสวยงามมากมาย นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้มีโอกาสนะเข้าไปเยี่ยมชมอุโบสถ นะไป บูชาพระด้านในนะไปกราบขอพรพระพุทธชินสี นะซึ่งเป็นพระประธานอยู่ด้านในมณฑปหอไตร นะแล้วก็ไปปิดทองรูปหล่อของหลวงพ่อ สร้าง นะเป็นศาลา ชั้น
เสียงมันไกลครับ
เพราะว่าตอนนี้
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มากราบนมัสการ
นะ ก็ ยุบ โทรมไปบ้าง
หลวงพ่อจ้อยครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านมาสถานท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมดูในจอสแกนอยู่นะฮะถ้าดูอยู่
แล้วก็ พื้นที่ ด้านในประตูรอบ ก็ เลย
หลวงปู่จ้อยจะอยู่ในรูปเลย
สร้างเป็น
นะครับ ผมเชิญท่านเชิญท่านมานะฮะเชิญท่านมาแล้วก็ให้ปรากฏกายปรากฏจิตดวงวิญญาณต่างๆนะครับท่านอยู่ที่รูปนะท่านผู้ชมฮะ
โดยกระบวนการ ก็ ที่
ท่านอยู่ที่รูปนะครับ
ก็ ให้
แล้วก็ท่านลงมาแล้วล่ะครับวันนี้ท่านลงมายืนอยู่ตรงข้างล่างนะฮะตรงผ้าสีขาวเนี่ยท่านยืนอยู่นะครับ
ไหน ก็
กับตรงที่รูป
ที่
นะครับเรากำลังสแกนอยู่นะครับท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวผมจะนิมนต์ท่านให้มาอยู่ตรงร่างสังขารของของท่านนะครับที่อยู่
ชื่อ พื้นที่จะเริ่มโบราณ
อยู่ตรงนี้
ก็
ท่านผู้ชมนะครับ
จะได้
แล้วก็จะได้เห็นชมบารมีไปพร้อมๆกันนะครับตอนนี้อยู่ในรูปภาพ
เป็นเดียว เป็น กุศลอันแรงกล้า
นะฮะท่านอยู่ในรูปภาพนะฮะ
ที่ เรา
องค์นี้ก็จะเป็น
จะ สร้าง
ของหลวงปู่ทวด
ศาสนา
นะครับองค์นี้นะฮะ
เป็น
ดวงจิตดวงวิญญาณหลวงปู่ทวดนะที่เขาพุทธาภิเษกไว้แล้วก็อัญเชิญ
ให้กับคนรุ่นหลังได้ วันนี้เรา
หลวงปู่มาอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมที่เห็นไปพร้อมกันนะครับสองภาพนี้ขึ้นพร้อมกันก็คือ
สร้างร่วม เป็นการเกิด
นะครับหลวงปู่จ้อยจะเป็นในรูปนะฮะแล้วก็ตรงนี้ที่จริงเนี่ยสแกนในรูปจะไม่ติดนะครับ
สิ่งดีๆขึ้นมา แล้วตรงนี้ ใครที่ต้องการ
ถ้าสแกนในรูปเนี่ยถ้าไม่มีดวงจิตวิญญาณก็ได้แต่รูปแต่จะไม่มีภาพอย่างนี้ปรากฏขึ้นนะท่านผู้ชมนะครับ
ที่จะไป นมัสการ ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
เพราะผมลองสแกนหลายที่แล้วนะที่เป็นรูปนะจะจะไม่จะไม่มีโอกาสได้เห็นว่าท่านจะอยู่ในรูปภาพ
วันนี้หลวงพ่อท่านก็รับ เดินไทย ใครที่
ถ้าเป็นกายสังขารท่านเนี่ยเราตาม
ยังไม่ทราบ ว่า
ตามรูปปั้นเนี่ยท่านจะอยู่
ที่เรือนไทยอยู่ตรงไหน
ตอนเนี้ย
ที่
เอ่อเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากฮะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เรา
เป็นหลวงวัดทอง ก็จะมี
เราได้ชม
ขึ้นไปด้านบน
ถ้าได้อยู่ในรูป
ด้านบนก็จะมีดอกไม้
นะครับปกติจะไม่อยู่ นะครับเห็นหลายที่นะฮะจะไม่อยู่นะครับ
ให้เราได้บูชา ไปกราบ นมัสการตาม ซึ่งเป็นพระประธานอยู่ด้านบน ด้านบนนี้ก็จะมีที่พึ่ง ของหลวงพ่อจ้อยญาณสังโฆ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอสแกนขออนุญาต
โยม
ขออนุญาตหลวงปู่นะครับ
พ่อโยมแม่ของหลวงพ่อจ้อย
ส่งดวงจิตดวงวิญญาณให้เราสแกน
อยู่ด้านบนเช่นเดียวกัน ก็
สแกนดูสแกน
บูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อน
วิญญาณ จิตวิญญาณหลวงปู่นะ
แล้วก็
หลวงปู่ลงมา
กราบ เสร็จเรียบร้อย
แกน
ใครได้มีสังฆทานก็ดี
นะครับเมื่อกี้ท่านลงมาให้เราได้เห็น
ผ้าป่า
บารมีแล้วครับท่านผู้ชม
หรือว่า
เดี๋ยวเราขออีกสักครั้งนึงนะครับ
ข้าว ต่างๆก็
เพื่อจะไปเผยแพร่ให้ผู้ชมได้มากราบนมัสการหลวงปู่
ขอต่อคิว ก่อนที่จะเข้าไป
ครับที่นี่ นะครับวัดอุทุมพรนี่นะครับ
กราบนมัสการหลวงพ่อท่านด้านใน ต่อแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะว่าวันนี้ ก็เป็นวันหยุดเป็นวันอาทิตย์ ก็จะมีญาติโยม
ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะภาพจุดๆเล็กๆเอ่อที่
มาที่วัดเยอะ ก็ ต้องต่อ
เหมือนรูปร่างนะฮะที่อยู่ตรงใกล้ๆผ้าขาวนี่นะฮะ
เป็น ให้กับ
นี่แหละครับ
เยาวชนรุ่นหลังได้ดูเป็นตัวอย่าง
นี่นะฮะแล้วก็ที่ตรงด้านศีรษะท่านผู้ชมที่จะเห็น
จะได้ ที่
เอ่อที่ผมสแกนให้ผู้ชมอยู่นะครับนี่ฮะผู้ชมจะเห็นด้วยกัน
ในอนาคตด้วย แล้วก็ ไป
ท่านยืนอยู่
นมัสการท่านก็ไปกราบ ขอพร หลวงพ่อท่านก็
ยืนอยู่ในด้านตรงตรงศีรษะของท่านนะครับ
จะแจกสิ่งดีๆให้
นะครับขออนุญาตหลวงปู่นะฮะที่เรารบกวนหลวงปู่แล้วก็ขอเชิญดวงวิญญาณดวงจิตของท่าน
ได้ไป เจิมหน้าผาก อาบรดน้ำมนต์
มาแสดงปาฏิหาริย์ให้เราได้เห็น
หรือว่า ใครที่ท้องไม่ดี
ผ่านจอสแกนนะครับ
วันนี้มาแล้วอยากจะ มาอาบน้ำมนต์ ก็ไปอาบน้ำ
ผมจะถามหลวงปู่สักนิดหนึ่งนะครับรบกวนแต่ว่าผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโยกย้ายของของเขาต่างๆนะครับไม่โยกย้ายไม่ได้แต่เราจะถามด้วยความ
และ จะมีถัง ก็ไปอาบน้ำ ไป ช่วย พ่อท่าน
สบายใจของเรานะที่เราสแกนบุญตรงนี้หลวงปู่ครับ
ได้รดน้ำมนต์ แล้วก็
หลวงปู่เนี่ยที่ข้างหน้าทั้งหมดเนี่ยเขาทำพิธีหรือทำจัดให้หลวงปู่เนี่ยถูกต้องหรือเปล่าครับ
น้ำมนต์ ไป ใกล้ ก็จะมี
หลวงปู่ชอบไหมครับถ้าหลวงปู่ชอบปู่ยกมือจะเป็นข้างใดก็ตามหลวงปู่ยกมือให้เรา
อาบน้ำมนต์ ก็ไปที่ โดยการอาบน้ำมนต์
ชมบารมีสักครั้งหนึ่งนะครับหลวงปู่ครับ
หลวงพ่อท่านได้
หลวงปู่ครับ
วันนี้
นะหลวงปู่ชอบตามที่เขาจัดให้ไหมครับดอกไม้ธูปเทียนตู้บริจาคต่างๆนี่แหละครับ
ทำบุญมา ตอนนี้ก็ เงินไม่มาก
อ๋อท่านชอบ
ใครที่อยากจะร่วมทำบุญ
อ่า ท่านรับรู้ครับท่านผู้ชมภาพท่านบอกฮะท่าน
ก็ ไปได้เลยที่
รับรู้ นะครับท่านชอบท่านยกมือขึ้นแล้วครับยกมือขึ้นที่จุดเหลืองๆเนี่ยยกมือขึ้นท่านชอบอยู่นะครับตรงนี้
ที่ด้านล่าง ก็จะมีเจ้าหน้าที่ใหญ่ ก็รับ
ถือว่า จัดตรงนี้ท่านผู้ชม
ทำมากทำน้อย
จากจากข้างหน้าเนี่ย
ก็แล้วแต่จิตศรัทธาของเรา
จะเป็น ทั้งหมดเลยทั้งปวงเนี่ยจะเป็นเครื่องอยู่ต่างๆเนี่ยนะถูกต้องนะครับ
ก็ จะเขียนชื่อ หรือนามสกุล
ท่านชอบชอบตรงนี้แล้วก็จัดที่อยู่ตรงนี้ท่านชอบท่านไม่ได้บอกอะไร
แล้วก็หมายเลขมือ ให้
นะครับท่านยกมือขึ้นให้ให้เราได้ได้สัมผัสแล้วได้รู้ว่าไม่มีอะไรตรงนี้ไม่มีอะไรท่านชอบอยู่นะครับถ้าท่านไม่ชอบท่านจะบอกนะ
แล้วก็ แล้วก็นำชื่อ ที่ ไป
อันนี้ท่านชอบนะครับท่านผู้ชม
ใส่ไว้ใน กองพระ ก็จะ
แล้วก็
นำชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนี้ยมาซ้อม
ที่คุณโยมเขียน ไปบรรจุไว้ บนยอดเจดีย์ หรือว่าตามเสนาสนะต่างๆที่ได้มีการก่อสร้าง ภายในวัดศรีอุทุมพร ใครที่อยากจะร่วมทำบุญ ก็ได้บอกต่อ ให้
ว่า
ที่
เดี๋ยวปู่มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพูด
ทุกท่าน สามารถร่วมกันสร้างได้
ท่านผู้ชมครับ
จะได้
เราอยู่ที่วัดศรีอุทุมพรฮะวัดหลวงปู่จ้อยนะครับพระเดชพระคุณที่ท่านละสังขารนะครับ
เกิด สิ่งดีๆในชีวิตของเรา เกิดสิ่งดีๆใน
สังขารท่านเนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับอย่างที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่นี่นะฮะเรา
ศาสนา พระพุทธศาสนาก็
อยู่
จะ
และอย่างหนึ่งนะเราเราสแกน
เจริญรุ่งเรือง
ดวงวิญญาณหรือดวงจิตวิญญาณหรือคลื่นกระแส
วันนี้
ต่างๆนี่นะครับท่านรับรู้นะครับท่านอยู่ในรูป
วันนี้ใครที่ อยากจะไปเยี่ยมชม
แล้วก็ท่านจะอยู่ตรงนี้นะครับที่อยู่ที่ที่เห็นเนี่ยท่านผู้ชม
เรือนไทยไม้สักทอง ที่ได้เลยนะคุณโยม
อยู่ที่ผมชี้ให้อยู่ท่านรับเมื่อกี้ท่านมายืนอยู่ตรงนี้
และตรงนี้ก็
นะฮะไอ้ที่ผมสแกนได้นะฮะ
จะเป็น เป็นที่ประดิษฐาน
สแกนบุญของท่านสแกนจากวัดหลวงปู่มาแล้วก็อยู่ในรูปอย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับ
ของ หลวงพ่อหลวงพ่อ ก็อยู่ด้านบน
ถ้าใครกราบไหว้ในที่
แล้วก็ ไป
วัดศรีอุทุมพรเนี่ยนะฮะหลวงปู่ท่านอยู่ที่นี่นะครับรับรองว่าได้บุญแน่นอนไม่ต้องไปกราบที่อื่นครับที่อื่นไม่แน่ใจว่าท่านจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
หาดอกไม้ธูปเทียนทอง แล้วก็ ไป ขอพร ต่อหลวงพ่อหลวงปู่ทันใจ
นะแต่ตรงนี้ท่านอยู่แน่นอนนะครับตรงนี้ท่านอยู่อยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ตรงนี้ตามร่างสังขารท่าน
มาที่ชั้นที่สอง ของรูป
เมื่อกี้ท่านยืนอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม
ของ
ท่านเนี่ยท่านยืนอยู่
ก็จะมีรูปการ
ทางนี้ ทางโน้นนะฮะ
ของพระเจดีย์
ตรงรูปท่านนะครับโอเคท่านจะชอบอยู่ตรงในรูปนะท่านชอบรูป
ให้ คุณโยม แล้วก็ ด้านในก็จะมีกุมารทองเทพมหาราช แล้วก็ หมอชีกุมารพระ หรือว่าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรูปหล่อ หลวงปู่แหวน รูปหล่อรูปหล่อหลวงปู่ทวด รูปหล่อหลวงพ่อจ้อย ก็มีมากมาย ให้คุณโยมได้ขึ้นไป กราบไหว้ขอพรของพวกเขาได้ สำหรับเรือนไทยไม้สักทอง แล้วก็ใครที่อยากจะสะเดาะเคราะห์วันนี้ ไปที่หอมีด เป็นมีดอาคมที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็มีน้ำหนักมากกว่า ความยาวกว่าเก้าเมตร ที่ด้านนี้ เป็นไม้ตะเคียนทอง เป็นไม้ตะเคียนทองที่อายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี และในนี้ก็จะมีการบรรจุผงพุทธคุณ ผงปัทมาผงพีเจ ผงพิพิเห ว่านช้างร้อยแปดแล้วก็จีวรของหลวงพ่อจ้อย ก็จะบรรจุไว้ในที่นี้ ส่วนที่หมอมีก็จะมีการสลักของหลวงพ่อ เพื่อเป็นการฉลอง
ผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอัญเชิญดวงวิญญาณหลวงปู่
ส ที่ได้ มาเล่า
เอา
เกิด
พรหมรังสี
แล้วชาติต่อไป
เราขอดูดวงจิตดวงวิญญาณท่านนะฮะที่ท่านอยู่นะบุญเนี่ยถ้าบุญบารมีบุญบารมีเรามีเราย่อมสแกน
ความสุขความเจริญ ตั้งแต่
บุญบารมีเราต้องสแกนเราจะได้เห็นพร้อมกันนะท่านผู้ชม
มาก็ โยมที่ มา ก็ ค้าขายไม่ขึ้น
นะผมกะ
รวมยังไม่มี
ท่านแล้วล่ะ
ก็
ว่ารูปพระพระปางต่างๆที่อยู่ตรงนี้นะครับ
มา เพื่อ แต่
ปาง ที่เอามาถวายบ้างที่ทางวัดสร้างขึ้นบ้างนะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
ก็
เดี๋ยวเรามาชมกันครับ
ได้ความปลอดภัย เป็นการ ก็ไปว่ามี รักษา ที่หมอมีเทศจัดไว้ แล้วก็ จุดที่ห้า จุดที่ห้านี้ก็จะเป็น เจ้าแม่สาตะเคียนทอง แล้วก็เจ้าแม่สร้อยทอง ก็จะอยู่ ด้านหลังศาลา ใครที่ ไม่ทราบ ว่าได้ ก็ ก็
อ่ะ
เจ้าแม่สาตะเคียนทองแล้วก็เจ้าแม่สร้อยทอง ก็จะอยู่ ในประโยชน์
เป็นรูป ที่สแกนติดฮะเป็นรูปปางอุ้มบาตรนะครับจะทรงเครื่องนะเขาเรียกว่าปางทรงเครื่องปางอุ้มบาตรนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในในตรงนี้ที่ผู้ชมได้เห็นนี่นะครับท่านผู้ชม นะพระนี้จะมีพลังนะครับ มีพลังเรียกว่ามีดวงจิตดวงวิญญาณมีกระแสบุญมีบุญอยู่นะครับถ้าใครมาขอบุญตรงนี้หรือใครจะมาขอโชคขอลาภที่นี่นะครับเกิดผลแน่นอนนะครับที่โบสถ์หลังนี้หรือมณฑปหลังนี้นะครับเพราะเรากำลังเริ่มสแกนไปเรื่อยๆว่าอ่ารูปต่างๆที่อยู่ที่นี่นะครับรูปปั้นต่างๆหลวงพ่อต่างๆที่อยู่ที่นี่นะครับ
ประสบความสำเร็จตามที่คุณโยมได้ขอ ตามที่คุณโยมได้ บนบานศาลกล่าว เพราะฉะนั้นวันนี้มีโอกาส มาเยี่ยมชมวัดอุทุมพร ได้มาเยี่ยม
ด้านบน เห็นไหม ครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราสแกนตรงด้านบนดูบ้างนะครับในในรูปต่างๆปางต่างๆตรงบนชั้นบนที่เป็นพระประธานนะครับท่านผู้ชมชมในจอได้เลยครับ จุดสีเขียวต่างๆนะฮะตรงนี้ที่เป็นร่างกายหรือจุดดวงวิญญาณของท่านนะครับที่ ประทับอยู่หรืออยู่ในร่างที่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมท่านจะเห็นพร้อมกันนะฮะวัตวัตถุมงคล หรือพุทธรูปหรือรูปหลวงปู่จ้อยต่างๆนะครับมีพลัง มีพลังมากนะครับท่านผู้ชมจะมีพลังแล้วก็มีดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ผมจะบอกให้ว่าท่านผู้ชมไหว้ที่นี่ก็ขอหนึ่งครั้งขอหนึ่งอย่างก็พอไม่ต้องขอเยอะแยะนะฮะใครขอขออะไรก็ขอสักอย่างหนึ่งนะครับนะครับมีเทวดาปกปักรักษาอยู่ด้วยท่านผู้ชมฮะท่านมา ครับ ท่านผู้ชมฮะจะมีภาพเทวดาปกปักรักษานะเราขอเชิญเทวดาที่อยู่ที่นี่นะครับเราขอภาพนี้เพื่อขยายให้ผู้ชมที่มาแสวงบุญที่มาร่วมบุญมาร่วมปิดทองมาร่วมโมทนาต่างๆตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้โหยาวมากยาวมากเลยถึงพื้นเรือ อันนี้นะครับท่านผู้ชมได้นะหาชมยากมากนะครับภาพแบบนี้ นะครับจะไม่มีที่ให้ชมทั่วไปถ้าเราไม่สแกนบุญหรือเราไม่นะส่องบุญให้ผู้ชม ได้ได้ชมผู้ชมจะไม่เห็นนะฮะ นะฮะนี่ก็มีคนเข้าไปไหว้นะครับไปกราบไปไหว้อยู่นะครับท่านจะอยู่ ท่านจะอยู่ว่านะฮะปางองค์ใหญ่นะฮะดูเขาเรียกว่าดูศีระของท่านสิครับลงเอ่อยาวถึงพื้นเลย นะฮะยาวถึงพื้นอันนี้เป็นคนที่ที่ปิดทองอยู่นะฮะอันนี้เป็นรูปปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจากตรงนี้นะครับท่านผู้ชม รูปปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีภาพอะไรทั้งสิ้นเลยตรงนี้ นะครับที่ไม่มีภาพอะไรแต่เราสแกนได้ตรงภาพตรงนี้นะท่านผู้ชมจะเห็นพร้อมๆกันนะครับ บุญบารมีที่เกิดอย่างที่เขามาปิดทองนะผู้ชมเนี่ย มาปิดทองเนี่ยเขาเขาก็จะได้ผลนะฮะเขาได้บุญบารมีของเขานะครับท่านผู้ชมเรา ก็มาจากทางไกล นะครับ นี่นะครับที่ก็มาปิดทองทุกองค์เป็นหลวงปู่ทวดหลวงปู่ต่างๆรวมมาถึงหลวงปู่โต นี่ครับเป็นภาพหลวงปู่โตครับที่คน หลายคนเขาปิดทองกันอยู่นะฮะเราให้ผู้ชมได้ชม นะครับเป็นรูปลุงโตรูปนี้เป็นเป็นเด็กนะไม่ได้เกี่ยวใช่ไหมจะไม่ได้ไม่ไม่เกี่ยวกับรูปนี้ นะคุณพี่เขากำลังปิดทอง นะฮะ เราจะปล่อยภาพนี้ให้ผู้ชมได้ชม
คุณแต่เก้า
เออถูกใจจังเลยนะ
ที่นี้
ระหว่างนี้ท่านอยู่เนี่ยเนี่ยกำลังกำลังปิดทองคนที่เขากำลังทำบุญร่วมร่วมปิดทองเนี่ยก็ปิดกับดวงจิตดวงวิญญาณของท่านแต่ดวงนี้นะเนี่ยดวงเทวดาคุ้มครองนะ
ไปซื้อ
เนี่ยท่านอยู่นะครับตอนนี้หลวงปู่โตอยู่ครับ เราชมเขาตอนเขาปิดทองแล้วก็ปล่อยภาพนี้นะที่หลายคนหลายท่านเขาปิดอยู่นะครับ
ก็ สามารถมาร่วมทำบุญ ในงาน พระปีประจำปี แล้ว นี้ ก็สามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไป จนถึง งานทั้งหมด ใครที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญ คุณโยมก็ไปติดต่อ กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมศักดิ์ ได้เลยที่เมืองไทย ใครที่สนใจ ก็ ทางโยม ก็ เข้าไปที่
กำลังไปอยู่ ปู่โตจะอยู่ในในรูปปั้นรูปเหมือนนะคุณพี่นี้เขากำลังปิดอยู่นะเราชมดู นะครับ
ก็ เป็นเรื่อง
ท่านยังอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมสแกนจะพอมันจะไม่ติดอันนี้จะจะติดแต่พอรูปปั้น อันนี้มีจับเขาด้วย เออ จับเขาด้วยคุณพี่ครับ ขอบุญเยอะๆเลยฮะ เรากำลังสแกนบุญคุณพี่กับหลวงปู่โตมาชมครับเขาจับคุณพี่อยู่นะ มาชมสิครับ หนึ่งเดียว เนี่ยเห็นไหมฮะเห็นดวงวิญญาณหลวงปู่ไหมฮะนั่นไปแล้วฮะมีการตัดไปแล้ว
โอ้เจ็บบ่อยเลย
เนี่ย เห็นไหมสีเขียวนะฮะไม่มีอะไรทั้งสิ้นเห็นไหมนะทำไมมีมีรูปเขียวๆนี่คือเครื่องสแกนดวงวิญญาณ เราส่องบุญอยู่ว่าท่านมีบุญบารมี
ตอนนี้
เขาบอกว่าสีเขียวๆเนี่ยเป็นเครื่องสแกนดวงวิญญาณ
ได้ รวม ให้คุณโยม ทุกคนทุกท่าน
อืมมีวิญญาณอยู่ที่เราไปปิดทองคอยรับรู้
อืม
ที่
เข้าใจไหมฮะถ้าไม่มีเขาก็จะไม่ติด อันนี้หลวงปู่อยู่นะฮะ
อ่า
ก็สามารถ ที่จะ
เนี่ย
ให้
อันนี้ร่องรอยร่องรอยเป็นเทวดาปกปักรักษาไม่มีรูปอะไรทั้งสิ้นเห็นไหมครับก็จะร่องรอยอยู่
อ่า
โดดไปโดดมาของเขา
อ่า
ให้
ตรงนี้นะมีมีพระศักดิ์สิทธิ์หมดเลยมีดวงจิตดวงวิญญาณของ
ก็ ให้เป็นที่เป็นทางอยู่ข้างหลัง
เราเดินไม่อยู่ เราเดินลงไปอย่างนี้นะ
ข้างข้างทาง
เลยมีหลังเดิน
หรือว่าจะมาจอดที่ฝั่ง
เราเดิน แล้วก็ไปตัดเอานะ
ในเวลา
เดินเดินทางไป
แดดร้อนออก ก็ เพื่อเป็นวัด สำหรับญาติโยม ที่ มีจิตเจตนาที่จะอยากเอามาเก็บเกี่ยว บุญกุศลในวันนี้ก็ ได้เป็นวัด ก็ วันนี้มีโยมหลายท่าน ที่ได้รับมั่น ตั้งใจ ที่จะมา เก็บเกี่ยวบุญกุศล แล้วก็ มากราบพระขอพร เพื่อ จะได้มีความเจริญรุ่งเรือง กับชีวิตกับครอบครัวของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ มาแล้วก็รีบมากราบ สรีระของหลวงพ่อจ้อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไป กราบนมัสการ